มิน พีชญาใส่เสื้ออะไรเนี่ย ด้านหน้าไม่เท่าไหร่ แต่ด้านหลังนั่นคือแซบเวอร์ โอ้โห เสื้ออะไรเนี่ย ตะลึงกันทั้งห้างเลย เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่สวย perfect ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลยค่ะสำหรับมิน พีชญา วัฒนามนตรีและดูเหมือนว่าในตอนนี้เธอจะไม่โสดแล้ว เพราะในช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมามีหนุ่มปริศนาหอบช่อดอกไม้ช่อโตมาให้ด้วย แถมตอนนี้จากที่เธอสวยอยู่แล้ว ก็ยิ่งสวยเพิ่มขึ้นทะลุปรอทไปอีก ล่าสุดวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2566 มิน พีชญา เธอได้โพสต์ภาพของตนเอง ยืนโพสท่าสวยๆแต่ดูเหมือนว่าชุดที่มินใส่จะหลุดโฟกัส ดูด้านหน้าก็เป็นเสื้อกล้ามธรรมดาธรรมดา แต่พอหันหลังเท่านั้นแหละว้าวแบบแซ่บเวอร์ โดยโพสต์นี้มินระบุแคปชั่นว่า การเมืองทำให้เราเลือกพรรค แต่ความรักทำให้เราเลือกเธอ บอกเลยว่าคำชื่นชมสนั่นคอมเมนต์เลยค่ะ